ถึงเวลากลับไปทำงานแล้วครับ หลังจากมาดูแลครอบครัวสักระยะหนึ่งนะครับ ตอนนี้เลขไมล์จากที่จังหวัดสมุทรปราการมุ่งหน้าสู่จังหวัดสุราษฎร์ตั้งแต่ออกเดินทางมาใช้ไปแล้ว 900 กว่าโล เดี๋ยว กลับไปสุราษฎร์จะจบที่กี่กิโลตามมาเลย จากน้ำมันถังแรกที่ผมมากรุงเทพนะครับ 660 กิโล มันประหยัดน้ำมันอยู่ที่ 17.7 กิโลเมตรต่อลิตร ถังที่ 2 ตอนนี้ผมกำลังจะเติมเต็มถังอีก 1 รอบนะครับ แต่ถังนี้องค์ประกอบของการคำนวณคือผมอยู่กรุงเทพทั้งหมด 7 วันรวมวันนี้ด้วย แล้วตอนนี้ก็คือออกเดินทางจากกรุงเทพมานะครับมาเติมเต็มถังอีกครั้งหนึ่งมาดูว่าสภาวะการใช้งานที่ไม่ได้ขับทางไกลอย่างเดียว มีรถติดในกรุงเทพด้วยทั้งหมดเนี่ย7 วันเนี่ยจนกระทั่งตอนเนี้ยมันประหยัดน้ำมันกี่กิโลเมตรต่อลิตรในภาวะการใช้งาน ติดครึ่งหนึ่งไม่ติดครึ่งหนึ่ง ตอนนี้มาเติมน้ำมันที่หัวหินนะครับแล้วก็ใช้ไปทั้งหมด 37.89 ลิตรนะครับ 37.89 ลิตร ซึ่งวันก่อนเนี่ยผมวิ่งมาถึงกรุงเทพแล้วเติมน้ำมันวัดอัตราการเฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่ 660 กิโล ตอนนี้ใช้ไปทั้งหมด 1133 กิโลนะครับ เดี๋ยวเรามาคำนวณกัน เมื่อครู่ที่ผมลองคำนวณดูนะครับ เอาเลขไมล์ปัจจุบันที่เพิ่งเติมน้ำมันเต็มถังอีกรอบหนึ่งหักด้วยเลขไมล์ในครั้งแรกที่เราเติมน้ำมันเต็มถังไปครั้งแรกนะครับ ก็เป็นน้ำมันที่ใช้ไปในถังที่ 2 เอามาหารด้วยจำนวนลิตรที่เราเติมในครั้งนี้นะครับ มันประหยัดน้ำมันอยู่ที่ 12 กว่ากิโลเมตรต่อลิตร เพราะว่าการใช้งานจริงของผมในกรุงเทพเนี่ยใน 7 วันที่ผ่านมาเนี่ยรถติดมากเลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็วิ่งจากที่กรุงเทพมาเติมอีกครั้งหนึ่งที่หัวหิน โดยเฉลี่ยครับ ถ้าเกิดว่าการใช้งานจริงๆรถติดบ้างไม่ติดบ้างก็น่าจะอยู่ประมาณสัก 10 ต้นๆนะผมว่านะ แต่ถ้าทางไกลเนี่ยได้อย่างที่วันนั้นให้ดูเลยก็คือประมาณ 17 18 น่าจะได้นะ ความเร็วประมาณ 100 ถึง 120 ประมาณนี้